ฮัลโหล สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นขวดหมักดองนะครับสำหรับใส่พวกซอสหมักซอสดองไวน์เบียร์อย่างเช่นที่สมมุติว่าเราอยากจะหมักดองอะไรเนี่ยเราสามารถใช้ขวดนี้เนี่ยมันสามารถหมักดองได้เพราะว่าเอ่อตัวขวดเนี่ยนะครับมันเป็น ตัวขวดที่อุ๊ยดีไซน์มา <laughs> เพื่อที่จะเพื่อที่จะหมักดองโดยเฉพาะเอ่อตัวนี้ที่เห็นมันป๊อปขึ้นมาแล้วมันมีฟองขึ้นมาเขาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันกดไว้อยู่นะครับในนี้มันมีก๊าซอยู่นะครับจะเป็นแบบเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะครับตัวที่ผมทำอยู่เนี่ยมันเป็นเป็นเอ่อเป็นชาหมักนะครับดังนั้นเนี่ยพอ เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็จะป๊อปอย่างนี้ <laughs> นะครับมันเป็น คือสมมุติว่าเราอยากจะหมักดองอะไรเนี่ยใช้ขวดเนี้ยบรรจุเอ่อ บรรจุพวกของหมักของดองได้เพราะว่าตัวหัวเนี่ยเขามาดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับและนี่ก็เป็นขวดแก้วขวดนี้เนี่ยนะครับจะขนาดประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเดี๋ยวผมจะ <laughs> นะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร เป็นขวดเหลี่ยมนะครับแล้วผมก็มีอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นขวดกลมนะครับนี่ก็เป็นขวดสำหรับหมักดองเหมือนกันใช้เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง ป๊อปอันนี้ดูซิว่ามันจะแบบว่าป๊อปขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ฟองน้อยกว่านะครับอันนั้นฟองเยอะนะครับอ่าเป็น ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับที่ผมใส่บรรจุอยู่เนี่ยเป็นชาหมักนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเทออกมาให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวขวดนี่นะครับก็จะประมาณไซส์กำลังเหมาะมือนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเป็นขวดเหมือนขวดเล็กๆนะครับอ่า นี่มือผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งฝ่ามือเห็นไหมเอ่ยประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวขวดห้าร้อยมิลลิลิตรก็จะใหญ่นิดนึงนะครับก็คือ จะสังเกตว่าใหญ่ใหญ่กว่านะครับ เทียบกันดูนะครับนี่มือผมนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสำหรับหมักดองได้นะครับถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถสอบถามได้ครับก็วันนี้จะมานำเสนอเฉพาะ ตัวขวดหมักดองซึ่งมันมีหัวปิดนะครับ บรรจุแก๊สได้นะครับกันกันไม่ให้แบบว่ามันระเบิดได้นะครับอ่ะนี่ก็คือสามารถเปิดปิดได้ง่ายนะครับเปิดก็แค่ ดึงขึ้นมานะครับเอา ตัวยางตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยางซิลิโคนนะครับ อ่ะ เราสามารถปิดลงไปได้นะครับเปิดปิดได้ง่ายนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ครับสวัสดีครับ